สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ วันนี้อยู่บนบ้านค่ะ ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลย ถ่ายไม้มงคลที่อยู่บนบ้านนะคะ นี่ก็ไม้มงคลค่ะ ดูเลยว่าชื่ออะไร แข็งแรงมากค่ะ ดูกิ่งมันชูชันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ มืดอะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังมืดอยู่ค่ะ กวักมรกตอะค่ะ เดี๋ยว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  กวักมรกตอะค่ะ แล้วก็มี อืม ว่านงาช้างค่ะ เสียบแทนกวักมรก เสียบกับกวักมรกตด้วยนะคะ นี่ก็กวักมรกตอะค่ะ พอเขาอยู่ในบ้านนี่เขาก็ไม่ค่อยโตนะคะ แต่อันนี้ก็กวักมรกตแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเราทำสวนข้างล่างเสร็จแล้ว เราจะบูรณะ กวักมรกตหาตะกร้าที่ไม่ใช่สีดำอะค่ะ ก็คือ ตะกร้าที่มันสวยๆ แล้วเราก็จัดกวักมรกต เราก็เอ่อจะ จำหน่ายในกระถางละอาจจะร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบ เพราะว่า มันมีเยอะมากค่ะ เรากำลังรอจังหวะอยู่นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากเลย มีคนมาขอซื้อ แต่ว่า เราอยากจะทำให้สวยกว่านี้โดยไม่ใช่กระถางสีดำค่ะ เดี๋ยวไปดูข้าง หน้าตู้เย็นนะคะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ จะให้ดูสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ นี่ก็กวักมรกตนะคะ นี่ค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงปลายของสาวน้อยปะแป้งอะค่ะ มันจะมีหยดน้ำค่ะ จะพยายามถ่ายยังไงที่ให้เห็นหยดน้ำค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราไม่ได้รดน้ำนะคะ เพียงแต่ว่าตอนที่เราจัดใหม่เนี่ย เรา ใส่กากมะพร้าว ใส่ดินใหม่ เปลี่ยนดินนะคะ ใส่ดินใหม่ คือทำแบบ คือให้เหมือนกับว่า ดินก็ใหม่ แล้ว และเราก็ใส่ปุ๋ยนิดนึง ปุ๋ยนี่ก็ไม่ใช่อะไรเลยอะค่ะ ข้าวค่ะ แล้วก็เนี่ยดูสิดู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 ที่ใบอะค่ะ มีหยดน้ำ อันเนี้ยเราไม่ได้รดน้ำมาประมาณห้าวันแล้วค่ะ ไอ้น้ำที่เราลดไป มันก็ มันก็ชุ่มชื้นอยู่ใน สาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วมันก็คายน้ำออกมา อยากจะให้ดูเม็ดน้ำเนี่ยค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ นี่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  เม็ดของน้ำมันสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะดู เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ดูสิ เกาะอยู่ที่น้ำอะค่ะ เกาะเอ้ยเกาะน้ำเกาะอยู่ที่ใบอะค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนที่จัดก็ประมาณได้สักห้าวันแล้วค่ะ ตอนที่จัดใบมันก็จะ วางแปะๆที่กระถางอะค่ะ ผ่านมาประมาณห้าวัน เริ่มสูงขึ้นค่ะ ก็เราแยกมาจากกระถางใหญ่อะค่ะ กระถางใหญ่ซึ่งวันนั้นที่เคยย้ายให้ดูอะค่ะ แล้วพอมันสมบูรณ์เราก็จะพยายาม แยกแยกแล้วก็จัดให้สวย แล้วถ้าใครสั่งก็จะจำหน่าย ถ้าแบบกระถางเล็กก็มีนะคะ หกสิบบาทค่ะ ก็กิ่งเดียว ถ้ากระถางใหญ่ก็ เนี่ยกระถางใหญ่ก็ขนาดนี้ค่ะ ก็ยกไปวางได้เลยค่ะ สวยไหมคะ?